ค่ะวันนี้ พี่เพนกับพี่นาช่วยกันปลูกหญ้านายนะคะ ดูการย่ำหญ้านายของเรานะคะ ก็จะเละเทะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนที่พี่เพนกับพี่นาทำ เป็นยังไงบ้าง พีพีฟาร์มนะคะ เจ้ารุ่งโรจน์ทุกขั้นตอน <laughs> ที่ฟาร์มเราทำกันเองสองคนนะคะ <laughs> ดูลิ้นห้อยแล้วค่ะ อึ๊บ อึ๊บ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  เนี่ยค่ะที่เราย่ำไปตะกี้เนาะ มาดู ที่รดน้ำไปตะกี้ เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้พี่เพนไถ ไถหนึ่งรอบแล้วก็ปั่นนะคะ ปั่นดินให้แตก แล้วก็เปิดน้ำรดแล้วก็ย่ำเลยค่ะ ย่ำโรยหญ้านายแล้วก็ย่ำเลยค่ะพี่เพนใช้เท้านี่แหละย่ำตรงแฉะแฉะนะคะเห็นรอยเท้าพี่เพนไหม นี่ เอาแบบนี้เลย ไม่ได้กั้นเป็นคันนานะคะน้ำก็จะไหลลงคลองน้อยๆของเรา แต่ก็ชุ่มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ของพี่เพนใช้วิธีการย่ำ บางท่านก็ใช้รถปั่นแต่เรา พี่เพนเคยปลูกแล้วล็อตหนึ่ง ก็ใช้คนนี้แหละค่ะก็เลยคิดว่า น่าจะมันไม่ได้เยอะมากก็เลยช่วยกันย่ำ พี่เพนย่ำพี่นารดน้ำเนี่ยค่ะ ย่ำให้ลำต้นเขาฝังอยู่ในดิน ในโคลน มันจะทนกว่าแพงโกล่านะคะมันจะทนน้ำขัง บริเวณตรงนี้ของพี่เพนก็หน้าฝนน้ำก็จะขัง มันก็จะทนก็จะได้มีหญ้าให้ เจ้ารุ่งโรจน์กิน นะคะ เดี๋ยวพี่เพนจะโรยให้ดูนะคะ โรยแล้วก็ย่ำ ท่อนพันบางบางเจ้าท่อนพันเขาก็จะสับนะคะ แต่พี่เพนนี่ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดมาแล้วก็โรยทั้งอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้ไปสับอะไร เนี่ยค่ะ เครื่องตัดหญ้ามันก็ตัดมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็เอามาโรยอย่างนี้แหละค่ะนี่ โรยแล้วก็ย่ำ ตรงไหนหนาก็ค่อยแก้ไข เห็นแล้ว นะคะดู ทุกขั้นตอนที่ฟาร์ม เราสองคนจะช่วยกันนะคะ ก็ไปเรื่อยๆ พอโรยเสร็จเต็มพื้นที่ก็เหยียบเลยค่ะ นะคะเป็นใช้วิธีการย่ำ ย่ำไปเลย ตัวที่ย่ำไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ชุ่มน้ำอย่างนี้เลย เกิดแน่นอน ก็ลองไปใช้ดูนะคะ นี่ก็ดูคลิปจากหลายๆคนที่เขาทำนั่นแหละ นะคะ ยำยานายรับรอง เกิดแน่นอนดูพี่นากำลังรดน้ำ บางเจ้าเขาขายกิโลละห้าบาท บางเจ้าก็หกบาทนะคะ ยานายก็ไปไกลแล้วค่ะ คน มีเกือบทุกพื้นที่แล้วค่ะ เดี๋ยวตอนมันสักสิบวันเดี๋ยวเป็นลงให้ดูเนาะ ตอนมันเริ่มแตกเริ่มอะไร เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่ง โรยทั้งกิ่งยาวๆเลยค่ะ พี่เพนไม่ได้สับได้อะไรเลย ย่ำเอา ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเพนขอย่ำหญ้าให้เสร็จก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ